สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kru.MettFishing เบาะอือลือนะครับ วันนี้ก็มีเวลาหลังเลิกเรียนแป๊บหนึ่งนะครับมาตกปลาซิวนะครับ วันนี้มาตกปลาซิว แต่ตัวแรกก็ได้หมอมาครับ นี่ <laughs> ได้หมอเล็กมาฮะ ก็สนุกสนุกนะฮะ มาตกตอนช่วงเย็นนะฮะเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เหยื่อแคคเกอร์ผสมรำบมเหมือนเดิมนะฮะไปเราไปดูผลงานกันครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ไปไปดูกันครับ นี่ครับ <laughs> ปลาซิวบินครับ ปลาซิวบิน ดู นี่ครับ ปลาซิวบินครับ ตัวเล็กนิดนิด ได้แล้วได้แล้ว
ไร้แกัดไร้แกัด
เล็กงาดเล็กงาดนี่ครับ วันนี้มาตกปลาซิวนะฮะ ตกปลาซิว ตัวไม่ใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วเอาไปทอดกรอบครับทอดกรอบ